มื้อนี้ให้หญ้าพี่น้อง ให้หญ้างัวบ่ได้ให้อาหารมื้อนี้เพราะว่าหญ้าหลาย ช่วงหน้าฝนนี่หญ้าหลายหญ้า ตัดนำก็บ่ทันพี่น้อง มีทั้งหญ้าแพงโกลาหญ้า ในหญ้าหลงพี่น้อง หญ้าหลายก็อัดให้เต็มที่เลยพี่น้อง มื้อใดหญ้าบ่ได้ตัดหญ้าก็จังเอาอัน มันให้กิน แต่ว่ามันให้กินก็เสริมอยู่แต่ว่าบ่ได้เสริมดู เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนต้องใส่หญ้าธรรมชาติ ใส่หญ้าปลูกแน่หญ้าธรรมชาติอยู่สวนก็ไปตัดมา โอ้หลายพี่น้องหญ้าแต่ปลูกก็สิบกว่าไร่แล้ว แต่ว่าผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หันบ่มีหญ้าก็สิลำบากแน่จักหน่อยหันมีหญ้าก็สิง่ายพี่น้อง เอาหญ้าอัดให้กินอ้วนๆโลดเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงไว้อ้วนๆ แต่ว่าลุงวิมลหญ้าหลายเด้ หญ้าในก็ หลายเติบอยู่หญ้าในก็สองไร่พุ่นน่ะหญ้าแพงโกลาก็ หกเจ็ดไร่พุ่นเด้หญ้าหลงอีกเป็นไร่พี่น้อง รวมแล้วทั้งหมดก็สิประมาณสิบไร่ ก็ช่วงนี้หญ้ามัน หญ้ามันหลายคนมาซื้อมันก็คือหน้าฝนก็คือคนซื้อบ่หลายพี่น้องก็หญ้าก็เน้นเน้นให้ควายให้งัวนั่นล่ะ ก็คือมีทั้งงัวทั้งควายนี่พี่น้องควายก็ ปล่อยเลี้ยงพร้อมก็ อัดหญ้าเขานำพี่น้อง หญ้าธรรมชาติก็แม่ก็มีก็หาตัดเอาหญ้าเจ้าของปลูกก็บ่อึดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ไปตัดหญ้ามาแต่นาหญ้าธรรมชาติ มาให้เพิ่นกิน กินจนฉี่หยอดฉี่ไหลเพิ่นละ เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายช่วงนี้ราคางัวก็ ราคาควายก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ก็เฮาบ่ได้ขายบ่เป็นหยัง ถ้าเฮาได้ขายมัน จังอันขาดทุน มันบ่ได้ขายบ่ขาดดอกแต่ว่าเฮาก็พยายามปลูกหญ้าไว้พี่น้อง มีหญ้าอัดหญ้าไปเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยดินที่ว่างๆอย่าปล่อยให้มันว่างเด้ ปลูกหญ้าอัดหญ้าไว้โลดควายมันกินบ่เลือกดอกหญ้าหยังมันก็กิน ถ้าผู้ใดต้องการจะได้หญ้าในหากบ่มีพันธุ์ก็มาหาลุงวิมลพี่น้อง หญ้าในก็มีอยู่ โลละสี่บาท ตัดให้ขึ้นให้เรียบร้อยพี่น้องมีแต่มานั่งขาเอาโลด หญ้าเพ่งโคลาก็สี่บาท ตัดให้ขึ้นให้เรียบร้อย มานั่งขาเอาหญ้าหลงหกบาท ตัดให้ขึ้นให้ นั่งขาเอา บ่ได้ยากพี่น้องหญ้าหลงช่วงหญ้าหลงก็งามอยู่ อันพ่อเฮ็ดพันธุ์แล้วพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกพี่น้อง อ่าลุงวิมลหรือว่าเพื่อนเออก็ช่อง YouTube กับวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้องทั้งทั้งเพจกับวิมลเพื่อนคนทำเกษตรคือกัน อันผู้ใดต้องการจะได้หยังหรือว่าต้องการจะได้มั่นมักพี่น้องมั่นมักก็มีเด้ สอบละแปดสิบบาทมาเอาโลดพี่น้องอยู่ฟาร์ม น้ำหนักสามสิบห้ากิโล ถ้าไปส่งก็สอบละร้อยพี่น้อง ผู้ใดต้องการก็โทรมาสั่งได้พี่น้อง แต่ว่าหันเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายถ้าเฮาปลูกหญ้าเองได้ได้หลายนี่ก็ บ่ได้ใช้ ทุนหลายในเรื่องซื้อหัวอาหารซื้ออาหาร ก็ใส่เบาๆไปก็ก็ไข่อยู่พี่น้องเฮาก็ว่าให้กินเป็นหลักอาหารเสริมนะ กินให้ถือตัวละมื้อละโลหรือครึ่งโลจังซี่ก็ได้พี่น้องให้กินคู่มื้อ เพราะว่าเป็นเสริมมันเด้เป็นอาหารเสริมอาหารหลักๆก็คือหญ้าสดนี่ล่ะพี่น้อง หญ้าสดแน่ฟางแน่อัดเข้าไป ของมันบ่ได้ซื้อพวกนี้มันของปลูกเองได้ให้มันกินหลายๆโลดลางคนเพิ่นย้านมันท้องอืดบ่อืดพี่น้อง บ่อืดแต่ว่าเฮาก็ยามมื้อเช้าเฮาก็อัดฟางเข้า อัดฟางให้กินแต่เด็กก็จังเอาหญ้าใส่แต่ว่ามื้อนี้หญ้ามันหลายยามมื้อแลงก็เลยให้กินหญ้าฟางก็ กะว่ามันกินเบิดพุ่นแล้วจะเอาฟางมาถิ่มใส่จักก้อนพอให้เพิ่นเคี้ยวเอียงดึกๆลุกขึ้นมาก็เคี้ยวเอียง แต่ว่างัวก็บ่มันบ่ปล่อยแต่เช้าเด้อผม ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นเอาเฟืองให้กิน แล้วก็ตามด้วยหญ้าแล้วก็เพิ่นนอนพักผ่อนอยู่ในคอกนี่โอ้เป็น บ่ายสามโมงพุ่นเด้พี่น้องยังปล่อยปล่อยไปชั่วโมงเดียวสองชั่วโมง ปล่อยไปหาย่างเล็มหญ้าข้างนอกพอเพิ่นออกกำลังกายจักหน่อย ก็บ่อิ่มดอกแต่ว่าเฮาก็เอาหญ้าตัดอะไรมันกินเป็นหลักแต่ว่าก็ไปปล่อยออกกำลังกายซื่อๆ แต่ว่าเฮาก็มีหญ้าสวน หญ้าที่เฮาปลูกไว้น่ะเป็นหลักก็ตัดมาให้กิน ถ้าพี่น้องอันถ้าจะเลี้ยงยืนคอกต้องมีหญ้าหลายๆพี่น้องอัดให้อิ่ม แล้วก็คอกต้องกว้างให้เพิ่นให้เพิ่นนั่นย่างได้ แล้วให้ถืกแดดนำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคอกให้มันมีแดดพร้อมเด้ ให้มันส่วนหนึ่งเฮาบ่ต้องมุงปล่อยให้มันย่างไปตากแดด เพราะว่าในแดดในมื้อเช้านั่นแดดมันก็สิมีวิตามินเด้พี่น้องแดดยามเที่ยงบ่มีมันแก่โพดมียามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง วิตามินพี่น้องถ้าเฮาขังแต่ห่มหลาย เฮาเลี้ยงแม่พันธุ์เฮาบ่ได้ขายไว้เด้พี่น้องแม่พันธุ์บ่ได้ลูกเป็นสิบพุ่นเด้ มันกระดูกพรุนถ้ามัน อยู่แต่ห่มหลายมันบ่ได้รับอันวิตามินแสงแดด แสงแดดก็มีวิตามินอยู่แต่ว่าหันให้ เกินหลายก็บ่ดีพี่น้อง ยามเที่ยงแดดเที่ยงๆนี่มันเกินบ่ต้องเอาไปรับวิตามินดอก เอาใส่คอกใส่เอาใส่คอกใส่อันห่มไว้ ให้เพิ่นนอนพักผ่อน เพิ่นนอนพักผ่อนอาหารอย่าให้ขาดห้างพวกเฟืองก็มีอยู่แต่ว่าการให้อาหารให้เฟืองนี่พี่น้องอย่าไปให้เทื่อละหลายให้เทื่อละก้อนกินเบิดจังให้อีก หันไปให้หลายๆล่ะถม ทับถมไป ทั้งเที่ยถิ่มลงก้อนนี่บ่เบิดเอาก้อนหนามาทับไปอีกแล้วโอ้ยทั้งใต้เป็นฝุ่นนั่น มันบ่กินเด้พี่น้องของผมนี่หันบ่เบิด บ่บ่เอาไม้ให้เด้ อันเว้นไว้ตั้งแต่ที่ซุมมันแข็งๆมันกินบ่ได้มันจงไว้เฮาก็เคลียร์เคลียร์ละเฮาก็ตักโยนนี่อันเข้าคอกไว้คือจังซี่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหญ้าอันหญ้าอัดให้หน้าได้ไหม ปีใหญ่ๆแก่ๆมันบ่กินเด้ คือจังซี่ก็เอาทิ่มลงเข้าไปในคอกไปห้องพื้นหม้องนอนเพิ่นพี่น้องให้เพิ่นนอน ให้เพิ่นปูให้เพิ่นนอนซุ่มมันหญ้าเฟืองแก่ๆมันกินแล้วมันกินซุ่มอ่อนแล้ว ถ้าเป็นเฟืองเขาหน้าปังบ่เหลือจักเส้นพี่น้อง กับเฟื่องเขารถนวดนั่น กินดีอยู่แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเฟื่องรถเกี่ยว มันก็จะแข็งต่อมันมันบ่อยากกินดอก เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเอ้ยจังไดเฮาเดี๋ยวมาทางนี้แล้ว พี่น้องผู้ใดอันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็อดเอาซะก่อนเด้อช่วงนี้พี่น้องอดเอาซะก่อน แต่ว่าเฮาอย่าลงทุนหลาย ปลูกหญ้าเอาให้มันกินหญ้าหลายๆเอาพี่น้อง มันก็อ้วนอยู่ดอก อาหารเสริมก็แม่นอยู่ดอกก็บ่ให้กินหลาย เอาเพื่อนอาหารลดต้นทุนก็คือมาหาลุงวิมลพี่พี่น้องมั่งมันมักยีดก็ซอยได้อยู่ อันเฮาอยากให้มันเสริมเอาเสริมก็ได้มันมักยีดผสมใส่กับอัน ห้ำนั่นก็อยู่ได้แหละพี่น้องนี่ เพิ่นก็กินจังซี่ล่ะ ไปตัดหญ้าธรรมชาติมาแต่สวนหญ้าอยู่สวน หม่องปลูกทุเรียนนั่นทุเรียนตายเบิดแล้วก็สิเหลือแต่หญ้าตัว ก็สิเอามาให้ควายนี่ตัวบัด กิน ให้เพิ่นอิ่มๆเพิ่นก็อ้วนเท่านั้นตัวสิยากหยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากดอกมันราคาถูกก็อย่าพาวขายหลาย ก็เวียดนามเพิ่นซื้อก็ถูก คันบ่ขายให้เวียดนามก็จักสิขายให้ไผ เพราะว่าอัน หม่องอื่นเขาเจ้าก็บ่มาซื้อแม่พี่น้องมีแต่เวียดนาม บางคนแบบว่าอันมันมาซื้อถูกๆขายหัวมันหยังเพิ่นว่า คันเฮาคันบ่เวียดนามบ่มาซื้อล่ะไผล่ะสิมาซื้อเฮาพี่น้องมีบ่ มีรัฐบาลหาตลาดให้ละไป ตั้งแต่เวียดนามรัฐบาลยังบ่ได้ไปเชิญมาเด้เขาเจ้ามาเองเด้ ก็มานำสายนายฮ้อยมานำกันพี่น้องเขาเจ้ามาซื้อบริษัทเขาเจ้า ซื้อเนื้อ ซื้ออันไปเฮ็ดเนื้อส่งออกประเทศจีน ก็รัฐบาลก็บ่ได้หาตลาดให้ดอกเกษตรกรนี่ก็ขายเองหาเอง รัฐบาลนี่หันบ่ขายให้เวียดนามสิไปขายให้ไผ ทั่วเมืองไทยเบิ่งสังเกตโลดพี่น้องทุกตลาด ก็เวียดนามล่ะมาเฝ้า เขาก็ถือว่าเขาดีอยู่พี่น้องเขามาซื้อให้เฮา หันเวียดนามบ่มาซอยซื้อนี่พี่น้องว่างัวมันสิล้นตลาดหลายปานใดลองคิดเอาโลดบ่แม่นว่าผมอวยลางคนก็ว่าผมนี่ไปอวยเวียดนามจังซั่นจังซี่ มันก็บ่แม่นอวยพี่น้องก็คือเขามาซื้อซอยเฮามันถูกก็ขายไปตามถูก ในตลาดเขาก็บ่ได้ซื้อถูกลื่นคนไทยหลายเป็นใดดอกพี่น้องแต่ว่าเขาซื้อหลาย คนไทยบ่ซื้อดำโตนี่นะก็ซื้อได้แล้ว งัวควายตัวเดียวเนาะ แต่ว่าเวียดนามมันซื้อเป็นพ่วงพุ่นก็สิลื่นกันอยู่ตัวละพันนี่ล่ะพี่น้อง ลื่นลื่นกันพันสองพันนี่ล่ะ ใกล้เคียงกันอยู่ราคาแต่ว่าเขาไปซื้อหลายคือเขาไปซื้อของในอัน ไปซื้อของจากโรงงานนี่ล่ะพี่น้องคันซื้อหลายๆเขาก็ลดราคาพิเศษให้ได้ไหมมันก็สิคือกันนั่นตัวรู้ว่าจังใด ก็บ่แม่นว่าอวยเวียดนามเด้พี่น้องเห็นพี่น้องเวียดนามมาซื้อซอยผมก็ดีใจอยู่แต่ว่าของผมน่ะบ่ขายให้เวียดนามเพราะว่าหยังของผมน่ะบ่จำเป็น ก็รอให้มันขึ้นก่อนจังสิขายให้ผู้ใดมีความจำเป็น คันคนไทยบ่ซื้อก็ขายให้เวียดนามก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันนั่นถูกบอกว่ามันนั่นถูก บอกตรงๆว่าถูกพี่น้องเอาสู้กันไปพี่น้อง มาให้กำลังใจกันทุกคนนั่นล่ะเลี้ยงสู้กันไปผมก็คือกันนี่ล่ะพี่น้องเต็มคอกอันยัดอยู่นี่ แต่ว่าผมวางแผนไว้ดี เลยบ่ลำบากปานใด ถ้ามันเป็นราคาผมก็โยนออกก็ถือว่าได้ทุนคืนหมดพี่น้องเอาพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกมาเรา มาเว้าสู่ฟังเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ